บานแต่เว็นค่ะพี่น้องเบิ่ง อันใดบานก่อนก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้องคะ ออกหางแย้แล้ว แต่ว่ามื้อนี้จะบานหลายพี่น้องคะ ดอกทุเรียนบานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะนี่ 1 ทุ่มตรงเฮาก็สิปัด เริ่มปัดดอกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ปัดผสมเกสร ปัดเพื่อเอาทรง ปัดข้างนี้มาใส่ข้างนี้ ปัดดอกนี้มาใส่ดอกนี้พี่น้อง ให้มันออกมาได้ทรงสวยๆ นี่น้ำหวานเริ่มออกแล้วพี่น้อง มีน้ำหวานย่อยแล้วก็มีค่ะพี่น้องคะ ก็จะมีน้ำออก แต่ว่าดอกทุเรียนที่ว่าบาน ถ้าน้ำหลายพี่น้อง ป้าแก้วสิบอก ถ้าน้ำหลายกลีบดอกเขาสิบานขึ้นข้างบนแบบขึ้นแป้งแซงเลยค่ะพี่น้อง ถ้าน้ำพอดีเขาจะเป็นซุ่มไก่แบบนี้พี่น้องคะ เขาจะบานแบบซุ่มไก่จังซี่พี่น้องเนี่ย ถ้าน้ำบ่หลายเขาสิพอดี ถ้าน้ำหลายกลีบดอกเขาสิปิ้นขึ้นมาอย่างสุดเลยค่ะพี่น้องคะ วิธีสังเกตดอกทุเรียนเนาะค่ะเนาะ ว่าน้ำพอดีหรือน้ำหน่อยหรือน้ำหลาย ก็สังเกตได้ตรงนี้เด้อค่ะเด้อ